สวัสดีค่ะวันนี้พบกับหวานและมะลิดีไซน์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านเดอะแพลนบางนาวงแหวนค่ะ วันนี้หวานจะพามาดูการแต่งบ้านด้วยผ้าคอลเลกชันใหม่ของมะลิดีไซน์ค่ะ และติดกับม่านลอนรางเทปจะสวยแค่ไหนมาดูกันเลยค่ะ เนื้อผ้านะคะ ตัวคอลเลกชันใหม่ของเราเนื้อผ้าจะเป็นเนื้อทอค่ะ เนื้อทอจะเป็นเนื้อแบบนี้เลย เนื้อทอสวยๆนะคะ ผ้าตัวนี้จะเป็นเกรดพรีเมียมเลยนะคะ แบบนี้เลย โทนสีก็ดูละมุนมากๆค่ะ ส่วนแบบม่านนะคะ ก็คืออย่างที่บอกว่าเป็นลอนรางเทป ติดออกมาแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ด้านหลังหวานก็คือเป็นแบบลอนรางเทปทั้งหมดเลย เนื้อผ้าก็จะทิ้งลอนสวยมากๆนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูหนึ่งชุดเลยค่ะ ลอนสวยเลยเห็นไหมคะ ไม่ต้องรอนานค่ะ ติดปุ๊บสวยปั๊บทันทีแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ แต่ตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นโทนสีอ่อนเนี่ย ความทึบแสงของเขาก็จะอยู่แค่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ถ้าลูกค้าอยากได้ความทึบนะคะ ที่ให้ความทึบแสงเก็บแสงได้ดียิ่งขึ้น ก็ต้องเลือกสีที่มันเข้มขึ้นนะคะ และแน่นอนนะคะ ผ้าคอลเลกชันใหม่ของเราก็จะมีหลากหลายเฉดสีให้เลือกค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกให้เหมาะกับการแต่งบ้านได้เลยนะคะ เลือกให้เหมาะกับความทึบแสงที่ต้องการได้บ้านลูกค้านะคะ ที่เลือกเป็นเฉดสีนี้เพราะว่าลูกค้าแต่งบ้านเป็นโทนมินิมอลค่ะ ให้ความอบอุ่นมากๆเลยนะคะ ก็คือนี่เลยฝั่งนี้ก็จะเป็นไม้ระแนงค่ะ คือสีไม้แบบเป็นไม้อ่อนสวยมากตัดกับสีขาวแบบนี้นะคะ โซฟาก็คือแบบเป็นโทนสีแบบน้ำตาลอ่อนๆนะคะ ซึ่งพอเราติดผ้าม่านโทนสีครีมมาแล้วก็คือดูเข้ากันมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องด้านบนกันต่อนะคะ ว่าติดออกมาจะสวยแค่ไหนไปค่ะ ห้องนอนใหญ่ลูกค้านะคะ ตกแต่งเป็นโทนสไตล์สีขาวค่ะ มีระแนงลายไม้ตัดด้านบนนะคะ และที่นอนลูกค้านะคะ ก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลอ่อนๆ คล้ายๆหนังนะ แต่เนื้อผ้าเป็นกำมะหยี่คือสวยมากเลย ไม่รู้ในกล้องสวยไหม แต่หน้างานจริงคือสวยมากๆค่ะ และพื้นของลูกค้านะคะ ก็ยังคงเป็นเนื้อไม้ลามิเนตสวยๆแบบนี้นะคะ ผ้าม่านลูกค้าก็เลยเลือกเป็นโทนสีน้ำตาลนะคะเป็นน้ำตาลอ่อนๆค่ะ ก็ค่อนๆไปทางครีมค่ะ แต่อมน้ำตาลนะคะ ไม่ใช่ครีมอมเหลืองหรือว่าครีมอมเทานะคะ แต่เป็นโทนน้ำตาลแบบครีมอมน้ำตาลเนาะ เนื้อผ้าก็ยังคงเป็นเนื้อผ้าแบบทอนะคะ เนื้อผ้าทอคอลเลกชันใหม่ของเรานั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็นผ้าเนื้อเกรดพรีเมียมเลยนะคะ เกรดพรีเมียม กันรังสี ยู วี นะคะ มีความทึบแสงตั้งแต่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ก็คือค่อนข้างทึบนะคะ นอนหลับสบายแน่นอนเนาะ กันรังสี ยู วี กันความร้อนนะคะ ก็จะช่วยเรื่องของควบคุมอุณหภูมิในห้องไม่ให้ร้อนจนเกินไปนะคะ ก็คือประหยัดไฟประหยัดแอร์ด้วยนะคะ ส่วนแบบม่านนะคะ ลูกค้าก็ยังคงใช้เป็นม่านลอนรางเทปนั่นเองค่ะ และก็ใช้เป็นตัวรางพรีเมียมค่ะ เวลาติดเสร็จแล้วจะบอกว่า รางพรีเมียมหรือราง super safe เนี่ยดูไม่ออกเลยเพราะว่าลอนคือสวยเหมือนกันหมดทั้งสองรางเลยค่ะแต่ความแข็งแรงนะคะก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นะคะถ้าตัวพรีเมียมเนี่ยโอ้โหแบบแข็งมากๆเนี่ยต่อให้เราดึงอย่างนี้นะคะก็ไม่เป็นไรเลยเนี่ยดูสิเนี่ยขนาดดึงผ้าทึบแบบอย่างเงี้ยนะรางยังไม่โยกไม่ขยับเลยนะคะนี่คือรางลอนเทปเกรดพรีเมียมค่ะและนี่ก็คือห้องนอนใหญ่ของลูกค้าค่ะซึ่งสวยมากๆเดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นกันต่อนะคะ ห้องนอนสองนะคะหัวเตียงของลูกค้านะคะก็เป็นโทนสีเขาเรียกอะไรสีเทาครีมนะคะการตกแต่งโดยรวมของห้องนี้ก็คือจะเป็นโทนสีขาวทั้งหมดเลยในส่วนของม่านหัวเตียงนะคะแนะนำลูกค้าให้ติดเป็นแบบม่านพับซึ่งจะได้ไม่เกะกะหัวเตียงนะคะหย่อนลงไปข้างเตียงแบบนี้ได้เลยค่ะส่วนด้านข้างนะคะเป็นประตูนะคะลูกค้าก็เลือกทำเป็นเต็มบานเลยค่ะนี่ก็คือสุดซ้ายขวาเลยนะคะแล้วก็แถมสุดบนล่างด้วยนะคะเพราะย้ายจุดติดแอร์มาติดฝั่งนี้ซึ่ง The Plant นะคะโดยปกติแล้วอะค่ะลูกค้าจะชอบติดแอร์กันบนตรงนี้นะคะก็เลยจะทำผ้าม่านได้ไม่สุดนะคะแต่ถ้าลูกค้าย้ายจุดติดแอร์มาเป็นฝั่งนี้นะคะผ้าม่านเราทำขึ้นสุดแบบนี้ได้เลยสุดบนสุดล่างสุดซ้ายสุดขวานะคะส่วนแบบม่านก็แน่นอนค่ะฝั่งนี้ก็ลอนรางเทปสวยๆเกรดพรีเมียมนะคะตัวเนื้อผ้าของห้องนี้นะคะก็ยังคงเป็นตัวผ้าทอคอลเลกชันใหม่นะคะเกรดพรีเมียมนะคะตัวนี้เลยเนาะผ้าทอตัวนี้นะคะโทนสีนะคะเป็นครีมอมน้ำตาลเหมือนกันนะคะอันนี้ก็คือแบบสวยมากบอกเลยว่าผ้าทอคอลเลกชันใหม่เนี่ยให้ความอบอุ่นดูละมุนนะคะสวยใครชอบแบบโทนนี้นะคะชอบโทนมินิมอลดูอบอุ่นนะคะก็แนะนำเลยค่ะเป็นตัวผ้าทอตัวใหม่ล่าสุดของมะลิดีไซน์ค่ะและนอกจากตรงนี้นะคะเรายังมีติดม่านพับค่ะในส่วนของบันไดด้านล่างบันไดด้านบนซึ่งตรงข้ามกับหิ้งพระลูกค้าเลือกเฉดสีมาค่อนข้างจะเข้ากันกับหิ้งพระสวยงามมากๆเลยค่ะและนี่ก็คือผ้าคอลเลกชันใหม่ของมะลิดีไซน์ที่หวานนำมาฝากทุกคนค่ะ ใครที่สนใจนะคะก็นำไปเป็นไอเดียในการแต่งบ้านได้เลยค่ะแต่ถ้าเฉดสียังไม่ถูกใจยังไม่โดนใจนะคะก็สามารถขอดูได้ที่หน้างานเลยค่ะเพราะว่าเราจะมีเล่มไปให้ลูกค้าดูเยอะแยะมากมายเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะต้องการประเมินราคาก่อนก็สามารถแจ้งนะคะขนาดกว้างสูงนะคะชื่อหมู่บ้านโครงการนะคะว่าอยู่กรุงเทพปริมณฑลหรืออยู่ต่างจังหวัดนะคะซึ่งเรารับงานทั่วประเทศเลยเนาะส่งขนาดมาให้เราประเมินราคาก่อนได้เลยค่ะแจ้งว่าเป็นผ้าคอลเลกชันใหม่นะคะทางแอดมินก็จะประเมินราคาให้ลูกค้าทราบเลยค่ะหลังจากประเมินราคาเรียบร้อยแล้วถ้าลูกค้าสนใจนะคะก็สามารถจองนะคะทางร้านเราจะมีโอนจองก่อนไปหน้างานนะคะก็โอนจองแล้วทางร้านก็จะเข้าไปวัดออกแบบให้แล้วเอาผ้าไปให้เลือกถึงบ้านเลยค่ะส่วนโปรโมชั่นของเรานะคะยังเริ่มต้นอยู่ที่ ส สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท และแถมผ้าโปร่งไปเลย เจ็ด ชุด คู่ เจ็ด ชุดนะคะ และแถมอัพผ้าไหมฟรีค่ะ แต่ผ้าคอลเลกชันใหม่นี้ไม่ได้อยู่ในโปรโมชั่นนะคะ แต่มีเพิ่มส่วนต่างแค่นิดเดียวค่ะ แต่ได้ผ้าที่สวยและพรีเมียมขึ้นมาอีกเยอะมากๆนะคะ ใครที่สนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ ที่เพจด้านล่างนี้ หรือที่ ไลน์ แอด มะลิดีไซน์ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ